สวัสดีครับคุณผู้ชมครับต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่นาทีข่าวนะครับจากสำนักข่าวไทยโกลดิจิตอลนะครับพบกันเป็นประจำทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เลยนะครับ สิบเอ็ดนาฬิกาโดยประมาณแต่วันนี้มาอาช้าหน่อยหนึ่งขอไปจริงๆนะครับอีกช่วงหนึ่งเราจะพบกันตอน สิบสี่นาฬิกานะครับวันนี้อยู่กับผมณรงค์จันทองครับสัปดาห์หน้าเดี๋ยวน้องแอนมาร่วมทำรายการด้วยกันนะครับแต่ว่าข่าวคราวที่นำมาเสนอคุณผู้ชมครับยังคงอัดแน่นด้วยเนื้อหาสาระแล้วก็อัปเดตสถานการณ์เหมือนเดิมครับ เรื่องสองเรื่องที่เราจะคุยในช่วง สิบเอ็ดนาฬิกาเนี่ยเป็นเรื่องที่น่ายินดีต้องปรบมือให้เลยนะครับเรื่องแรกการตัดสินใจของรัฐบาลคณะกรรมการไตรภาคีในการฟันธงเปรี้ยงเลยนะฮะว่าเมษายนนี้เดี๋ยวจะขึ้นค่าแรงรอบที่สองให้กับแรงงานไทยแต่ว่าขยักแรกที่ขึ้นไปก่อนหน้านี้นะฮะ สองเปอร์เซ็นต์ เนี่ยนะครับนายกบอกว่าไม่พอใจไปพิจารณาอีกหน่อยได้ไหมก็ทำงานร่วมกันมาจนมีผลมติเมื่อวานนี้ครับว่าจะปรับขึ้นให้แต่ว่าจะนำร่องสิบจังหวัดเท่านั้นแล้วก็จะบอกนะครับว่าสิบจังหวัดนี้มีจังหวัดอะไรบ้างแล้วก็ขยายความลงไปอีกนะครับสิบจังหวัดเนี่ยไม่ได้ทั้งจังหวัดนะฮะเอาเฉพาะพื้นที่ที่เป็นแหล่งท่องเที่ยวสำคัญจริงๆเป็นธุรกิจหัวใจหลักที่กอบโกยเงินจากต่างชาตินักท่องเที่ยวจริงๆนะครับเมื่อวานนี้นะฮะปลัดกระทรวงแรงงานคุณไพโรจน์โชติกะเสถียรนะครับประธานการประชุมกำหนดอัตราค่าแรงขั้นต่ำนะครับหลังจากคณะอนุกรรมการวิชาการและการกรอง เสนออัตราค่าจ้างขั้นต่ำเมื่อ ยี่สิบสอง มีนาคมครับเพื่อให้ที่ประชุมเนี่ยเอามาพิจารณาแล้วก็ให้ข้อเสนอแนะกันในการจะอนุญาตขึ้นค่าแรงขั้นต่ำ สิบ จังหวัดที่มีรายได้จากการท่องเที่ยวสูงสุดครับก็ประกอบไปด้วยกรุงเทพภูเก็ตชลบุรีเชียงใหม่สุราษฎร์ธานีกระบี่สงขลาพังงาประจวบคีรีขันธ์และจังหวัดระยองนะครับทั้งนี้หากคณะกรรมการมีมติเห็นชอบอัตราค่าจ้างขั้นต่ำใน สิบ จังหวัดนำร่องแล้วสำนักงานคณะกรรมการค่าจ้างจะทำประกาศเสนอไปยังที่ประชุมครม.นะครับในวันที่สองหรือว่าวันที่เก้าเมษายนครับเพื่อรับทราบแล้วก็ประกาศลงในราชกิจจานุเบกษา ให้มีผลบังคับใช้ฮะวันที่สิบสามเมษายนวันปีใหม่ไทยเลยแหละครับสาดน้ำสงกรานต์กันแล้วก็นักท่องเที่ยวก็จะได้เฮด้วยนะฮะว่าเออค่าแรงขึ้นแล้วนะครับเป็นของขวัญในช่วงสงกรานต์เลยนะครับค่าแรงขึ้นสี่ร้อยบาทครับอันนี้ก็เป็นไปตามที่บรรดาพรรคการเมืองได้มีนโยบายแล้วก็หาเสียงกันไว้ครับจะปรับค่าแรงขั้นต่ำให้สี่ร้อยบาทแต่มันมีเงื่อนไขฮะมันไม่ได้ทั้งหมดไงครับแต่พอเราซื้อของจากร้านสะดวกซื้อเนี่ยไม่ว่าจะซื้อจังหวัดนนท์มาซื้อจังหวัดปทุม ราคามันเท่ากับซื้อที่กรุงเทพมหานครครับแต่กรุงเทพมหานครในบางพื้นที่ก็ปรับค่าแรงขึ้นไปแล้วไงครับภาระค่าใช้จ่ายของครอบครัวเขาก็จะลดลงไปแต่ปทุมและนนทบุรีไม่ใช่ไงฮะคือคุณไพโรจน์เนี่ยนะฮะปลัดกระทรวงแรงงานเนี่ยนะครับอธิบายไว้อย่างนี้นะครับว่าที่ต้องพิจารณาอัตราค่าจ้างขั้นต่ำในภาคอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวการบริการโรงแรมและที่พักในสิบจังหวัดนี่นะครับก็คือที่ประชุมครับได้มีการเห็นชอบแล้วเพื่อใช้สำหรับนายจ้างและลูกจ้างที่ทำงานในสถานประกอบการประเภทกิจการโรงแรมระดับสี่ดาวขึ้นไปมีลูกจ้างตั้งแต่ห้าสิบคนขึ้นไปโดยให้ปรับอัตราค่าจ้างขั้นต่ำเป็นวันละสี่ร้อยบาทนะฮะให้มีผลบังคับใช้ตั้งแต่สิบสามเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนำร่องสิบจังหวัดก็อย่างที่ผมบอกไปว่าไอ้สิบจังหวัดเนี่ยก็ไม่ใช่ทั้งจังหวัดที่จะได้นะฮะกรุงเทพมหานครเขาเฉพาะเขตปทุมวันและก็เขตพัฒนาสายไหมวังทองหลางห้วยขวางคุณไม่ได้นะฮะได้เฉพาะปทุมวันและเขตวัฒนาครับจังหวัดกระบี่ครับเฉพาะองค์การบริหารส่วนตำบลอ่าวนางเมืองท่องเที่ยวหลักของเขาเลยตรงนั้นแหละครับจังหวัดชลบุรีเฉพาะเขตเมืองพัทยาบางแสนก็ไม่ได้นะครับจังหวัดเชียงใหม่เฉพาะเขตเทศบาลเมืองเชียงใหม่หางดงเอยจอมทองเอยไม่ได้นะครับจังหวัดประจวบคีรีขันธ์เฉพาะเขตเทศบาลหัวหินจังหวัดพังงาเฉพาะเขตเทศบาลตำบลคึกคักจังหวัดภูเก็ตอันนี้ทั้งจังหวัดนะครับระยองเฉพาะเขตตำบลบ้านเพจังหวัดสงขลาเฉพาะเขตเทศบาลนครสงขลานครหาดใหญ่ครับขออภัยนะนครหาดใหญ่ฮะเป็นเมืองท่องเที่ยวที่มาเลเซียมาเยอะจริงๆนะครับสุราษฎร์ธานีเฉพาะ เขตอำเภอเกาะสมุยเพราะว่าเป็นเกาะท่องเที่ยวนะฮะหาดสวรรค์สำหรับชาวต่างชาติเลยแหละครับสำหรับเกาะสมุยน้ำใสจริงๆให้มีผลวันที่สิบสามเมษายนนี้เป็นของขวัญสำหรับแรงงานไทยแต่ว่าพอขึ้นอย่างเนี้ยจังหวัดท่องเที่ยวก็เห็นด้วยนะฮะแต่ว่าก็สโคปเล็กลงไปอีกเฉพาะพื้นที่ที่เขากำหนดนำร่องเท่านั้นเนี่ยนะครับเอ๊ะมันลักลั่นกันหรือเปล่าแล้วก็แรงงานอื่นๆไม่เสียโอกาสแย่หรือสำหรับเรื่องของการปรับอัตราค่าจ้างขั้นต่ำผมเลยจะสอบถามเรื่องนี้ครับกับฝ่ายลูกจ้างเดี๋ยวจะขอคุยกับคุณชาลีลอยสูงนะครับเป็นผู้แทนลูกจ้างจากสหพันธ์สมานฉันท์แรงงานไทยหรือว่าสสรทนัดหมายพูดคุยกันครับว่า เอ๊ะเขาปรับค่าแรงขั้นต่ำขึ้นมาแบบเนี้ยสี่ร้อยบาทอย่างเงี้ยมันเสมอภาคมันเท่าเทียมแล้วก็มันทั่วถึงแรงงานที่เราต้องทำงานกันทั้งประเทศหรือเปล่านะฮะตอนนี้ผมต่อสายตรงถึงคุณชาลีครับสวัสดีครับคุณชาลีครับ
สวัสดีครับ
ครับครับครับก็มติของคณะกรรมการไตรภาคีเมื่อวานนี้เคาะมาแล้วว่าจะขึ้นสี่ร้อยบาทเลยโอ้โหเฮกันทั้งประเทศเลยแต่ว่าสโคปไปจริงๆแล้วเนี่ยมีสิบจังหวัดและพื้นที่เฉพาะเท่านั้นนะครับคุณชาลีฝ่ายลูกจ้างว่ายังไงบ้างอะครับ
คือมัน คือเอ่อความจริงแล้วเนี่ยมัน มันคนละวัตถุประสงค์เลยนะ
ครับ
เพราะว่าเรื่องของการปรับค่าจ้างขั้นต่ำเนี่ยมันต้องปรับ
อ่าฮะ
ปรับให้เป็นธรรมแล้วก็ให้ให้มันได้ทั่วถึงกันทั่วประเทศ
อ่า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 
อันนะแต่วันแต่เมื่อวานเนี่ยรู้สึกว่ามัน มันพิเรนอ่ะ
มัน มันคนละวัตถุประสงค์กับที่ท่านนายกได้ดำริไว้บอกว่า โอ๊ย คุณขึ้นสอง
ใช่
บาทเนี่ย ไม่ ไม่เอามันน้อยไป
เออ
แรงงานเขาอยู่ไม่ได้หรอก ให้ไปพิจารณาใหม่
ใช่
แต่มติที่ออกมาเมื่อวานนี้มันคนละเรื่องเลย
ใช่ คนละเรื่องเลยมันไปขึ้นมาสิบจังหวัดและแถมแยกเป็นอำเภอขึ้นมาอีกเนี่ย
ครับ ครับ
เป็นพื้นที่ไปอย่างเงี้ย
ครับ
มันมันเท่ากับว่าไปสร้างความแตกแยก
อา ๆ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 
ระหว่างในส่วนของพี่น้องผู้ใช้แรงงานนะ
ครับ
อ่ามันฉันอยู่ในจังหวัดเดียวกันนะแต่ฉันอยู่คนละอำเภอแต่ค่าจ้างไม่เท่ากันอย่างเงี้ยมันใช้ได้ที่ไหน
ก็ก็นี่ไงคุณ คุณชาลีเนี่ย ผมอยู่ สมท เนี่ยเขตห้วยขวาง เฮ้ย เราอยากจะซื้อของเนี่ย
ครับ
ผมต้องวิ่งไปซื้อที่เขตปทุมวันน่ะ เพราะว่า <chuckles> ค่าแรงขึ้นประมาณนั้น
เออ ใช่ ใช่แล้วก็เอาอย่างสมมติว่าไอ้เขตปทุมอ่าที่ไหนที่อ่าปทุมวันใช่ไหมที่มันเพิ่มขึ้นมาใช่ไหม
ใช่มี มีปทุมวันกับเขตพัฒนา ถ้าเกิดทำงานเนี่ยก็ต้องไปทำที่ปทุมวัน
เออ
หรือต้องไปทำที่วัฒนา
ใช่
เขตวัฒนาจะได้ค่าแรงมากกว่าเขตห้วยขวาง
ใช่ ใช่
อืม
นะแล้ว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 เอ่อข้าวของราคามันแพงกว่าเปล่า
เท่ากันครับ พ ไปเมื่อเมื่อเมื่อคืนผมไปซื้อที่ปทุมวัน
อ้าวเท่ากันแล้ว
ของก็เท่ากับที่ซื้อที่ห้วยขวางอะครับ
อ้าวแล้วแล้วเอาเอาเหตุผลอะไรมาปรับอย่างนี้ล่ะ
อา ครับ
อันนี้อันนี้นะพี่น้องของเราเนี่ยเขาเขางงกันเป็นไต่ตะแดกเลยเอ้ยคณะกรรมการไตรภาคีนี่เอ่อบอกว่าไปปรับเปลี่ยนสูตรใหม่อะไรใหม่
<laughs> ครับ
แล้วปรับออกมายิ่งเละเทะเข้าไปใหญ่เลยอย่างนี้มันตายเลยอย่างนี้ ในจังหวัดแต่ละจังหวัดเนี่ยเขาบอกว่าอ้าวอย่างชลบุรีก็บอกว่าฉันอยู่ที่ชลบุรีเนี่ยแต่ใครอยู่ที่พัทยาเนี่ยก็ได้ค่าจ้างสี่ร้อยบาท
ครับ อยู่บางแสนไม่ได้ครับ <chuckles>
แต่แต่อยู่ ไม่ได้
อา
เอ้ยมันมันอะไรมันเกิดอะไรขึ้นอย่างเงี้ยนะ
ครับ
ผมว่าผมว่านะในส่วนคณะกรรมการไตรภาคีชุดเนี่ยน่าจะต้องกลับไปทบทวนตัวเองใหม่ได้แล้ว
ท่าน ท่านปลัดบอกอย่างงี้ครับ
นะ
คุณชาลีครับ คือเราต้องมองมิติค่าแรงใหม่
ครับ
จะมองมิติเดิม ๆ ไม่ได้แล้วนะครับ ต้องมีการพิจารณาเป็นรายจังหวัดก่อน
ใช่
เขาบอกเนี่ยเบื้องต้นนำร่องขอเป็นรายจังหวัดก่อน แต่ว่าหลังจากเนี้ยไตรภาคีเนี่ยจะพิจารณาอัตราค่าจ้างในกิจการประเภทอื่น ๆ ต่อไปครับ อาจจะเป็น อาจจะเป็นเฟสต่อไปครับ จะได้ครอบคลุมไงครับ เขาบอกอย่างนั้นครับ
คือบางทีท่านปลัดพูดนะมันก็ไม่ผิดหรอก
ครับ
เพราะในเรื่องของกิจการในเรื่องของอุตสาหกรรมเนี่ยก็มีกันมาตั้งนานแล้ว
ครับ
ประเภทอุตสาหกรรมเนี่ยค่าค่าแรงขั้นต่ำในของเขาจะสูงกว่าค่าแรงขั้นต่ำที่มันเป็นอยู่ก็ตั้งกันมาตั้งนานแล้ว
ครับ
แล้วมีมาตั้งนานแล้ว
อือฮึ
เออไม่ใช่เพิ่งมีเพราะฉะนั้น จะมาพูดบอกว่าจะมีการไปปรับอย่างอื่นอีกมันไม่ใช่
อือฮึ
เพราะแต่ละอุตสาหกรรมเนี่ยไปลองดูได้เลยเนี่ยตอนนี้เขามีอยู่แล้วว่าคนที่มีความชำนาญงานด้านนี้อย่างเช่นยานยนต์เนี่ย
ครับ ครับ
นะค่าแรงขั้นต่ำจะต้องได้เท่านี้เท่านี้ถ้าเผื่อเขามีประสบการณ์ต้องได้เท่านี้เขามีมาตั้งเป็นสิบปีแล้ว
ครับ
เออแล้ววันนี้ท่านปลัดจะมาพูดอย่างนี้อีกผมว่าท่านปลัดต้องกลับไปดู
อือฮึ
ทบทวนใหม่นะ
ครับ ผมถามงี้ครับ
เออไม่ใช่
มันมันจะมีผล
เออไม่ใช่ว่ามาพูดอย่างนี้
ครับ มันจะมีผลยังไงไหมครับคุณชาลีครับ ถ้า ม มีเคาะ มีการเคาะแล้วก็ ครม. อนุมัติ แล้วก็ประกาศในราชกิจจาไปแล้วเนี่ยนะครับ มัน มันจะลักลั่นสมอง มันจะไหลในแต่ละอำเภอ ในแต่ละเขต มันจะไหลไปหาค่าแรงที่มันสูงขึ้นไหมครับ อย่างเงี้ยครับ
มันมันมันเป็นอย่างนี้ครับ อ่ามันอยู่มีอยู่ประมาณสามสี่ประเด็น
ครับ
ไอ้เรื่องของการไหลเนี่ยมันก็ต้องไหลเพราะมันไหลมาเนี่ย แต่มันไหลมาเนี่ยมันไหลมาได้ไม่หมดหรอก
ครับ
เพราะว่า อุตสาหกรรมที่มันอยู่ในในจังหวัดในอำเภอนั้นเนี่ยมันก็มีไม่ได้มาก
ครับ
เพราะนั้นเขารับเนี่ยจำนวนจำกัดอยู่แล้ว
อือฮึ
มันไหลมาไม่ได้อยู่แล้วแหละ
ครับ
ไปมา แต่อันเนี้ยผมบอกว่าถ้าเบื่อทำตามที่ คุณณรงค์ถามผมเนี่ยมันไหลไหลไม่มากหรอกครับ
ครับ
เพราะเขารับเขารับไม่ได้รับทั้งหมดเลยไม่ได้รับร้อยเปอร์เซ็นต์
อะฮะ คือสถานประกอบการในพื้นที่มันก็มีจำกัดอยู่แล้ว อะฮะ ใช่ครับ
ถูกครับนะแต่สิ่งที่มันเสียผลประโยชน์ก็คือหนึ่ง เขาเนี่ยเขาได้งานที่ไหนสมควรที่จะต้องได้ค่าแรงเท่ากัน
อะฮะ
อ่าเพราะนั้นก็เอ่อไม่จำเป็นจะต้องบอกว่าแต่ท่านมาอยู่ตรงนี้เขาก็ไม่รับนี่แหละแล้วแล้วประกาศเพิ่มขึ้นมาทำไม
ครับ
ใช่ไหมอันนี้อันนี้ก็เป็นเหตุผลของลูกจ้างที่เขาถามมา
ครับ
เออเพราะฉะนั้นสอง นะเรามองถึงมหาภาพนะ เราพูดถึงว่ามหาภาพของประเทศ
ครับ
ถ้าวันนี้คุณยังทำแบบนี้อยู่ถามว่าเศรษฐกิจของประเทศมันจะโตได้ยังไง
อือฮึ
ใช่ไหมครับเพราะว่าไอ้ตรงที่คุณได้ค่าจ้างสูงเนี่ยเขาไม่จ้างงานเนี่ยมันก็เท่ากับว่าคุณก็ไม่
ครับ อาๆ
ไม่สนับสนุนให้
ๆ ๆ ๆ
จี ดี พี ของประเทศชาติเนี่ยมันโตขึ้นเนี่ย
อ๋อ อย่างมอง
ใช่ไหม
มองอย่างงี้ใช่ไหมครับ โอ๊ย คุณมาให้เขต อ่า อะไรนะ
เออ
สำหรับกรุงเทพมหานครเนี่ย ปทุมวันกับวัฒนา งั้นผมเอาเอไอมาทำ
ครับ
ผมเอาเทคโนโลยีมาลง
ครับ
ผมไม่จ้างแรงงานคนดีกว่า
ครับ
เสียโอกาสแรงงานไทยอีก
ครับ ครับและแรงงานก็ไม่มีไม่มีเงินใช้แล้วถามว่าเขาจะไปซื้อของที่ไหนอ่ะ
อืม ๆ ครับ
คนไม่มีเงินซื้อของเนี่ยถามว่า
อือฮึ
จี ดี พี ของประเทศมันจะโตขึ้นได้ยังไงเศรษฐกิจมันจะโตขึ้นได้ยังไง
ครับ ครับ
อันเนี้ยคือความจริงแล้วเนี่ยผมบอกว่าถ้าบอกยิ่งทำมันก็ยิ่งมันยิ่งเข้าตัวของในส่วนของภาครัฐนะ
อือฮึ
เพราะฉะนั้นมองอะไรต้องมองให้มัน มันเป็นมหาภาคให้ได้อะ
ครับ
คือหนึ่ง อ่าอ่าแรงงานเนี่ยเขาต้องได้เงินเท่ากันทำงานที่ไหนต้องได้เท่ากันทั่วประเทศเริ่มต้นนะ
ครับ
ส่วนในเรื่องของความต่างของมันเนี่ยขึ้นอยู่กับในเรื่องของอาอายุการทำงานแล้วก็ประสบการณ์
อากับฝีมืออะฮะ
นั่นว่าไปนะสองนะเขาอยู่ที่ตรงไหนเขาก็ใช้เงินตรงนั้น
ครับ ครับ
ใช่ไหมเพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้นเศรษฐกิจตรงนั้นมันก็จะหมุนจากฐานล่างขึ้นมาฐานบน
ครับ อะฮะ
ใช่ไหมแต่ถ้าเผื่อคุณบอกว่าตรงนี้เศรษฐกิจมันเขาเรียกว่าข้าวของราคามันถูกอยู่เพราะนั้นค่าจ้างมันถูกก็ให้ให้ค่าจ้างถูกผมก็ไม่อยู่ตรงนั้นก็ไปอยู่ที่อื่นแล้วตรงนั้นก็จะพัฒนาประเทศ
ครับ
ในส่วนตรงนั้นได้ยังไงล่ะ
อืม แล้ว ออ คือ คือเราต้องมองฝ่ายนายจ้างด้วยใช่ไหมครับ คุณไปปรับในพื้นที่ของเขาเนี่ย
ใช่
เขาแบกภาระต้นทุนสูง เฮ้ย ผม ผมเอาอย่างอื่นมาช่วยดีกว่า หรือผมย้ายไปทำในพื้นที่ที่ค่าแรงมันถูกกว่าไม่ดีกว่าหรือ
เขาก็หมุนกันไปอย่างนั้นนั่นแหละ
อืม ครับ
ใช่ไหมเขาก็หมุนกันไปอันนี้เขาก็ได้นะเพราะเพราะนั้นเมื่อวานเนี่ยเนี่ยผมก็ไป
ครับ
ผมก็บอกว่าผมก็ไม่เห็นด้วยนะว่าในเรื่องของงานที่ประกาศขึ้นมาอย่างนี้เขาก็บอกว่าเอ่อมันต้องเข้าไปได้รับการรับรองจากคณะรัฐมนตรี
ครับ
ถึงแม้ว่ามันจะมีการมีมติจาก คณะกรรมการแต่ภาคีไปแล้ว
ไตรภาคี ครับครับ
แต่มันต้องได้รับการรับรองถ้าเผื่อคณะรัฐมนตรียังไม่รับรอง
ครับ
ก็ยังไม่มีผล
อือฮึ
ใช่ไหมอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่เขาตอบมานะ
ครับ อือฮึ
แล้วก็ในเรื่องของค่าจ้างขั้นต่ำเนี่ยมันก็ไม่ได้มีการกำหนดไว้ว่าปีหนึ่งเนี่ยจะต้องมีการประกาศแง่ครั้งเดียวเขาไม่ได้กำหนดเอาไว้อย่างนั้นเพราะนั้นก็อยู่ที่ความเหมาะสม
ครับ
แล้วก็ในเรื่องของไอ้ไอ้สภาพของข้าวของราคามันแพง
อือฮึ
คนไม่มีเงินใช้อะไรก็อาจจะก็มีการปรับแล้วก็นายจ้างเขาอยู่ได้ด้วยอะไรอย่างเงี้ย
อา ๆ ๆ ครับไม่จำไม่คือ
อันนี้อันนี้ก็บอกว่าปีหนึ่งก็อาจจะปรับได้สักสี่ห้าครั้งก็ปรับได้เหมือนกัน
อา ๆ ๆๆ อย่าง อย่างนี้ไหมครับคุณชาลีครับ ไม่จำเป็นต้องปรับไปถึง สี่ร้อย แต่ขอปรับเท่ากันทั้งประเทศทั่ว เอ่อ เพราะว่าลูกจ้างก็จะได้เอาเงินไปจับจ่ายใช้สอยในพื้นที่ของตนเอง นายจ้างก็อยู่ได้ด้วย คือมันไม่ได้ขึ้นกระโดดมาถึง สี่ร้อย อย่างเงี้ยครับ
ใช่ครับ
อือ ๆ ๆ
ผมผมบอกว่าให้มันเท่ากันนะอ้าวแต่ถ้าเบื่อคุณบอกว่าเอาสี่ร้อยแต่มันไม่เท่ากันแล้วถามว่ามันเขย่งกันอยู่อย่างเงี้ยมันก็
ครับ
มันมันก็มันมีความเหลื่อมล้ำกันอยู่อ่ะแต่ถ้าเบื่อมันเท่ากันทั่วประเทศนะอยู่ตรงไหนมันก็ได้เงินเท่ากันเพราะฉะนั้นการจับจ่ายใช้สอยเนี่ยมันก็เป็นแนวราบอ่ะ
อืม ครับ ครับ อือฮึ
ใช่ไหม
ครับ
อันนี้อันนี้นี่เรามองถึงในเรื่องของของไอ้ประเทศการบริหารประเทศด้วยนะ
ครับ
เราไม่ได้มองถึงในเรื่องของว่าระหว่างนายจ้างกับลูกจ้างอย่างเดียวนะ
ครับ ครับ
ใช่ไหม
อะฮะเพราะจริง
อันเนี้ย
ๆเนี่ยการขึ้นค่าแรงนายจ้าง ไอ้ลูกจ้างเขาอยากได้อยู่แล้วนะครับ แต่นายจ้างเขาต้องอยู่ได้ด้วย มันจึงจะไปกันได้นะครับ
ถูก ถูกครับนายจ้างต้องอยู่ได้ด้วยตอนนี้แล้วถามว่าไอ้ที่มันปรับเพิ่มขึ้นเนี่ยนายจ้างเขาอยู่ได้ไหมผมบอกว่านายจ้างเนี่ยนะเขาอยู่ได้แต่เพียงแต่ว่ากำไรของเขาเนี่ยมันอาจจะลดลงเขาไม่ขาดทุนหรอกครับแต่กำไรเขาได้น้อยลงเท่านั้นเอง
อืมๆ ครับ อืม ครับ ครับ ครับ
ใช่ไหมอันเนี้ยเพราะนั้นรัฐบาลก็ต้องนั่งคุยกันว่าเออต่อไปเนี้ยถ้าเกิดคุณจะทำให้ ผมเนี่ย ผมผมผมคิดมาอ่าผมคิดว่าผมคิดมาถูกแล้วนะ
ครับ
คือเราเราเราเลิกคุยในเรื่องของค่าจ้างขั้นต่ำอย่างที่ผมออกรายการนี้มันก็ต้องหลายครั้งอ่ะ
ครับ ๆควรเป็นค่าจ้างแรกเข้าได้แล้วนะครับ
ใช่ไหมรัฐบาลต้องต้องรับ
อา ๆ ๆ
เออมันมันต้องแลกเข้าได้แล้ว
ครับ
แล้วเขาก็เขาก็บอกอืมก็ความคิดของคุณก็ดีนะน่าจะต้องเอาไปศึกษาเมื่อไหร่คุณจะตั้งคณะกรรมการศึกษาสักทีนึง
อืม
ใช่ไหม
ไม่ ไม่งั้นก็มาพิจารณาแบบเนี้ย
คือทาง
มันก็ลักลั่นกันอย่างเงี้ยทุกปี แล้วก็ โอ้โฮ ความเหลื่อมล้ำมันก็ถ่างขึ้นไปเรื่อย
ใช่
ๆ นะครับ
เออแล้วตอนนี้ก็ไปบอกว่าเอ้ยอนุกรรมการค่าจ้างแต่ละจังหวัดเนี่ยมันไม่มีประโยชน์แต่ยกเลิกผมเห็นด้วยเลยนะว่าจะต้องมีการยกเลิก
ครับ
นะแต่วันนี้ทางภาครัฐเพิ่งจะเห็นเหรอ
อืม
ใช่ไหมมันมันมันไม่มีประโยชน์เลยเพราะมันตุงอยู่ในส่วนของคณะกรรมการอยู่เอ่อเอ่อที่ในส่วนส่วนรวมเท่านั้นเองอะที่เขา
ครับ อาครับ ครับ
เขาออกมา
ครับ ครับ
ใช่ไหม
ครับ สรุปโดยรวมก็คือว่าการปรับขึ้นครั้งนี้เป็นของขวัญให้
อืม
สิบ จังหวัด แต่ว่าเฉพาะอำเภอ เฉพาะเขตที่เขาบอกว่าเป็น เป็นแม่เหล็กดึงดูดเม็ดเงินจากการท่องเที่ยว หรือว่าสร้างเศรษฐกิจ แต่
อืม
เรามองว่ายังเกาไม่ถูกที่คัน ยังสร้างความเหลื่อมล้ำให้กับภาคแรงงาน แล้วก็ผลกระทบจะเกิดขึ้นกับนายจ้าง
ครับ
แล้วเขาอาจจะ จ้างแรงงานน้อยลง เอาเทคโนโลยีมาจับเพิ่มขึ้น มันน่าจะเป็นผลเสียกับระบบเศรษฐกิจมากกว่า อันนี้ผมสรุปถูกต้องไหมครับคุณชาลีครับ
ถูกถูกครับและอย่างหนึ่งคือที่เขาบอกว่าน่าจะเป็นอยู่ในเรื่องของการท่องเที่ยวเนี่ยแหละครับ
ครับ
โดยเฉพาะในเรื่องของภาคบริการ
ครับ
เดี๋ยวนี้เขา เขาอะจ้างนะ จ้างเป็นพนักงานรายวัน
อ๋อ เป็น outsource อย่างงี้เหรอครับ
เป็นเอาท์ซอร์สด้วยถ้าเผื่อไม่มีงานก็ไปจ้างด้วยแล้วอย่างเงี้ยก็จะมีความมั่นคงในชีวิตได้ยังไงเนี่ย
ครับ ครับ อืม
ที่เอาไปอยู่อย่างเงี้ย
ครับ
เห็นไหมลำบากครับ
อะฮะ เพราะว่าเวลาคุณออกมาเปิดเผยว่า ภาคการจ้างงานของแรงงานไทยมีคนว่างงานกี่คน คุณไม่ไปดูว่าเขาเป็นลูกจ้างประจำ เป็นพนักงานประจำ หรือว่าเป็น
ใช่
outsource เพียงแต่ว่าวันนี้คุณมีงานทำก็ถือว่า
ใช่
อะ คนไทยมีงานทำ แต่พรุ่งนี้เขาไม่จ้าง คุณก็ไม่มีงานทำ
ก็ไม่มีงานทำก็ไม่มีรายได้
อืม อา ครับ ๆ ครับ
เข้าใจไหมครับและเดี๋ยวนี้เขาฉลาดด้วยนะเขาเขามองว่าถ้าบอกเป็นเอาซอร์สเนี่ยก็ปีต่อปีนะ
ครับ
แล้วดูด้วยความมั่นคงในชีวิตการทำงานของเขาจะจะเหลืออะไร
อืม โอ้ถ้าภาค
เขาก็ไปมองดูว่าหนึ่งปีกูจะได้ต่อหรือเปล่าเท่านั้น
อะฮะ ต้องมาใจตุ้ม ๆ ต่อม ๆ เป็น อ่า รายปีอยู่อย่างงี้นะครับ ถ้าอยากจะฝากภาครัฐครับ
ครับ
ประมาณสัก สองสาม นาทีครับคุณชาลีครับ อ้าว ไหน ๆ ไตรภาคีเคาะไปแล้ว แต่ว่าทุกอย่างมันต้องให้ครม.
อืม
เห็นก่อน จึงจะเคาะออกมาอีกรอบหนึ่งในมติครม. อยากจะฝากอะไรกับครม.
อืม
หรือว่ารัฐบาลบ้างครับ
ก็อยากจะให้รัฐบาลเนี่ยมองในเรื่องของไอ้คำว่าค่าจ้างเนี่ย
ครับ
นะครับ คือวันนี้ถ้าเกิดเราจะทำให้เศรษฐกิจที่มันมองว่าตอนนี้มันย่ำแย่อยู่ทุกวันบอกว่าของแพงของแพงเนี่ย
ครับ
ก็น่าจะแก้ในเรื่องของพื้นฐานของคำว่า รายได้ของคนงานเนี่ยเป็นตัวตั้ง
อา ๆ
นะดีกว่าคุณไปแจกเงินให้เขาอีกถ้าเผื่อเขาได้รายได้เท่ากันทั่วประเทศเนี่ย มันจะสร้าง จี ดี พี ได้อย่างความมั่นคงของประเทศอย่างแน่นอน
ครับ
อันนี้ผมฝากเอาไว้อยากให้ลองไปคิดดูว่ามันใช่หรือไม่ใช่
อือฮึ
เท่านั้นเองครับ
ได้ครับ ได้ครับ ขอบพระคุณครับคุณชาลีครับ
ครับ ครับยินดีครับ
ครับ ครับ สวัสดีครับ คุณชาลีลอยสูงนะครับ
ครับสวัสดีครับ
ที่ปรึกษาสมาพันธ์สมานฉันท์แรงงานไทยนะครับ
ครับ
บอกว่าเกาไม่ถูกที่คันนะฮะ แล้วก็โอ้โหให้ค่าแรง สิบ จังหวัด แต่ว่าเฉพาะเขตแบบนี้นะฮะ มันเหลื่อมล้ำชัดเจนนะครับ เราแล้วพื้นที่อื่นล่ะ อยู่ใกล้ๆกันอย่างห้วยขวางเนี่ย เราทำงานที่ห้วยขวาง ที่ เอ่อ ปทุมวัน เขาได้ สี่ร้อย เรายังได้ประมาณนี้อยู่เนี่ยนะฮะ เอามันมีปัญหาจริงๆ แต่ว่าภาคเอเชียน่ะ ประเทศไทยเรา เป็นประเทศที่สามนะฮะ ที่ผ่านร่างกฎหมายฉบับนี้นะฮะ ประเทศแรกคือ เอ่อ ไม่ เขาไม่ถือเป็นประเทศนะฮะ เอ่อ เป็นไทเป ไต้หวัน สองนี่ก็คือ เอ่อ เนปาลนะครับ ที่มีการอนุมัติเห็นชอบเรื่องนี้ แต่ว่าอย่าง อย่างที่ เอ่อ เนปาลเนี่ย ของเขาต้องให้ศาลพิจารณาเป็นรายกรณีนะครับ ส่วนไทยเราเป็นประเทศที่สาม เมื่อวานนี้พออนุมัติไปเห็นชอบผ่านวาระสามไป เชื่อไหมฮะ ข่าวทั่วโลกตีเรื่องนี้หมดเลยนะฮะ มุ่งมาสู่ประเทศไทย แล้วก็เขาบอกว่า โอ้โหเนี่ย สิทธิเสรีภาพของประเทศไทยเฟื่องฟูเบ่งบานมากๆเลยนะครับ ก็เป็นถือว่าข่าวมุมบวกของบ้านเรานะครับ ส่วนทั่วโลกเนี่ยเขาเห็นชอบเรื่องนี้กันไปแล้ว สามสิบหก ประเทศ เราเป็นประเทศที่ สามสิบเจ็ด นะครับ รายละเอียดเนื้อหาสาระเป็นอย่างไรบ้างเมื่อวานนี้ที่เห็นชอบกันไปเนี่ยสสถึงสี่ร้อยคนเลยนะฮะมีทั้งสสภาครัฐบาลและก็สสซีกของฝ่ายค้านคุณผู้ชมดูภาพสิครับทุกคนต่างยินดีแล้วก็ตอนพออนุมัติเสร็จใช่ไหมฮะต่างลุกขึ้นยืนปรบมือเนี่ยเห็นพ้องต้องกันหมดทั้งสภาเนี่ยแต่มีอยู่สิบท่านซึ่งเข้าใจได้นะฮะเพราะท่านเป็นสสมุสลิมบอกว่าตามหลักศาสนาเราขอเถอะเราขอ ไม่เห็นด้วยกับเรื่องดังกล่าวนี้ ทั้งสภาก็บอกไม่เป็นไรเข้าใจได้ในมิติของศาสนานะครับเดี๋ยวหลังจากนี้ไปเนี่ยก็จะนำเรื่องให้กับสภาสูงคือวุฒิสภาแต่เมื่อวานนี้ผมคุยกับครูทันสสของก้าวไกลนะฮะที่เป็นผู้ผลักดันร่างนี้มาประมาณสิบกว่าปีเนี่ยบอกว่าสวเนี่ยประสานมาก่อนหน้านี้แล้วนะฮะบอกว่ารีบส่งขึ้นมาเถอะจะรีบเคาะและพิจารณาให้เพราะสวเองก็ค่อนข้างจะเห็นด้วยกับ กฎหมายฉบับนี้นะฮะถ้าผ่านไปนะฮะก็จะมีผลบังคับใช้ภายในหนึ่งร้อยยี่สิบวันก็ถือว่าประเทศไทยเรานะฮะทุกอย่างเรื่องของคู่ชีวิตคู่สมรสจะเท่าเทียมแล้วฮะเรื่องของการจดทะเบียนเนี่ยนะครับ เขาแก้ไขคำอย่างนี้ฮะชายหญิงสามีภรรยาเนี่ยเขาเปลี่ยนใหม่เป็นคำว่าบุคคลผู้มั่นผู้รับมั่นและคู่สมรสเพื่อให้มีความหมายครอบคลุมคู่มั่นหรือว่าคู่สมรสไม่ว่าจะเป็นเพศใดก็ตามโดยบุคคลสามารถมั่นกันได้เมื่อบุคคลทั้งสองฝ่ายมีอายุ สิบแปด ปีบริบูรณ์หากฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งผิดสัญญาก็มีสิทธิ์เรียกค่าตอบแทนกันได้นะครับประธานคณะกรรมาธิการเนี่ยนะครับคุณดนุพรปุณกันยืนยันว่าการแก้ไขประมวลกฎหมายแพ่งหรือว่ากฎหมายสมรสเท่าเทียมฉบับนี้เป็นการแก้ไขเพื่อให้ทุกคนในประเทศโดยที่คู่สมรสชายหญิงเคยได้รับสิทธิ์อย่างใดจะไม่เสียสิทธิ์ตามกฎหมายนี้นะครับและจะคุ้มครองผู้มีความหลากหลายทางเพศ แอล จี บี ที คิว พลัส นี่แหละครับแล้วก็คืนสิทธิ์ให้แก่ผู้มีความหลากหลายทางเพศที่เคยเสียสิทธิ์ไปเพื่อเป็นจุดเริ่มต้นของการสร้างความเท่าเทียมในสังคมไทยที่จะทำให้ประเทศไทยเป็นประเทศที่สามในภูมิภาคเอเชียนะฮะที่มีกฎหมายสมรสเท่าเทียมแล้วก็เป็นประเทศแรกในอาเซียนที่เปิดโอกาสให้เพศเดียวกันสมรสกันได้นะครับเอายินดีด้วยนะครับอ่ะผมก็เลยไปหาข้อมูลมาครับคุณผู้ชมครับคำว่าสมรสเท่าเทียมเนี่ยเมื่อประกาศเป็นกฎหมายและมีผลบังคับใช้แล้วเนี่ยนะครับสิทธิ์ที่จะได้จากกฎหมายฉบับนี้มีอะไรบ้างนะฮะก็จะเน้นครับมอบสิทธิ์ความเท่าเทียมให้แก่ทุกเพศทุกวัยไม่ว่าจะเป็นเพศสภาพใดก็ตามก็สามารถสมรสจดทะเบียนสมรสเข้าถึงสวัสดิการจากรัฐที่เป็นประโยชน์ได้นะครับอาทิเช่น บุคคลไม่ว่าจะมีเพศสภาพหรือมีอัตลักษณ์ทางเพศอย่างไรเมื่อจดทะเบียนสมรสกันก็จะถือเป็นคู่สมรสที่ชอบด้วยกฎหมาย คู่สมรสครับไม่จำกัดเฉพาะชายหญิงเท่านั้นแต่ครอบคลุมทุกเพศสภาพ สอง ใช้ถ้อยคำที่เป็นกลางทางเพศมากขึ้นเช่นสามีภรรยาที่เราเคยเรียกกันใช่ไหมครับปรับใหม่เปลี่ยนใหม่เป็นคู่สมรสชายหญิงก็ปรับเป็นบุคคลบิดามารดาเป็นบุคปรับเป็นบุพการีอย่างเงี้ยนะฮะ บุคคล ที่จะได้รับความเท่าเทียมและได้รับความคุ้มครองทางกฎหมายตามหลักความเสมอภาคและศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์มีสิทธิในการมั่นสิทธิในการจดทะเบียนสมรสสิทธิในการจัดการทรัพย์สินของคู่สมรสสิทธิเป็นผู้จัดการแทนในทางอาญาเช่นเดียวกับสามีภรรยาสิทธิในการรับมรดกของอีกฝ่ายหนึ่งกรณีเสียชีวิตสิทธิในการรับบุตรบุญธรรมสิทธิรับมรดกในฐานะทายาทโดยธรรมสิทธิเซ็นยินยอมให้การรักษาพยาบาลอีกฝ่ายสิทธิจัดการศพเป็นต้นนะฮะแล้วก็ได้รับสิทธิประโยชน์และก็สวัสดิการจากรัฐในฐานะคู่สมรสนะครับถ้าจดทะเบียนกันแล้วเนี่ยเป็นคู่สมรสกันแล้วเนี่ยนะฮะไม่ว่าจะเป็นชายชายหญิงหญิงอะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะครับคุณผู้ชมครับอีกฝ่ายหนึ่งเจ็บป่วยอีกฝ่ายหนึ่งเป็นข้าราชการอยู่เบิกได้ฮะที่ผ่านมา คู่ชีวิตคู่สมรสกันก็จริงนะฮะพออีกฝ่ายหนึ่งล้มหายตายจากไปเนี่ย ปรากฏว่าทรัพย์สินจะตกไปอยู่พ่อแม่ของฝ่ายที่เสียชีวิตไปฮะคนที่อยู่คู่กันไม่เกี่ยวเลยนะคุณเป็นใครอ่ะมันไม่มีหลักฐานทางกฎหมายไงฮะแต่ว่าถ้าเกิดว่ามีกฎหมายฉบับนี้ออกมาเขาก็เหมือนสามีภรรยากันที่เราชายและหญิงจดทะเบียนกันอยู่นี่แหละครับนี่คือความเท่าเทียมก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือคู่สมรสเนี่ยสามารถรับบุตรบุญธรรมร่วมกันได้แล้วก็ให้บุตรบุญธรรมใช้นามสกุลคู่สมรสได้นะครับโดยจะต้องมีอายุแก่กว่าบุตรบุญธรรมอย่างน้อยสิบห้าปีจึงจะเข้าเงื่อนไขว่าคุณครองชีวิตกันแล้วเนี่ยจะอยากจะมีทายาทจะรับบุตรบุญธรรมได้เขาต้องห่างกับคุณสิบห้าปีนะครับแล้วก็มีการปรับอายุขั้นต่ำของบุคคลในการจดทะเบียนสมรสด้วยนะครับจากเดิมสิบเจ็ดปีเนี่ยก็ปรับเพิ่มมาเป็นสิบแปดปีเพื่อให้สอดคล้องกับอนุสัญญาสิทธิเด็กหากอายุไม่ถึงยี่สิบปีบริบูรณ์ยังต้องได้รับความยินยอมจากผู้แทนโดยชอบธรรมด้วยนะครับอันนี้ก็มี ความเห็นชอบจากที่ประชุมสภาผู้แทนราษฎรไปเรียบร้อยแล้วนะครับปิดท้ายกันช่วงนี้นะฮะเรื่องของการบ้านการเมืองนิดนึงมีเรื่องของคุณจักรภพเพ็ญแขนะครับจากข่าวที่บอกว่ากำลังจะเดินทางกลับประเทศนะครับมาสู้คดีเพราะว่าคุณจักรภพที่ออกไปสิบปีเนี่ยนะฮะจริงๆคุณจักรภพโดนคดีประมาณสักสิบกว่าคดีอะ แต่ว่ามันหลุดยกฟ้องอะไรไปหมดเนี่ยเหลืออยู่คดีเดียวคืออั้งยี่ซ่องโจรกรณีเจ้าหน้าที่เขาไปตรวจค้นสระน้ำซึ่งก็ไม่ใช่บ้านของเขาด้วยนะฮะไปเจออาวุธเพียบเลยนะฮะก็เลยนี่แหละฮะ ครอบครองอาวุธเป็นอั้งยี่ซ่องโจร วันนี้คุณจักรภพกลับมาแล้วนะฮะกลับมาต่อสู้คดีโดยเจ้าตัวโพสต์ข้อความลง TikTok ถึงการเดินทางกลับประเทศหลังจากลี้ภัยไปต่างประเทศโดย ระหว่างเดินทางกลับไทยเช้าที่ผ่านมาบอกว่าการกลับมาครั้งนี้ครับเพื่อมอบตัวสู้คดีตามกระบวนการยุติธรรมหวังว่าจะใช้เวลาไม่นานแล้วจะได้รับอิสรภาพกลับไปทำงานให้ประเทศไทยส่วนที่เคยพูดหรือเขียนแสดงออกเอาไว้เนี่ยนะฮะคุณจักรภพยอมรับเลยว่ามันเปลี่ยนแปลงอะไรไม่ได้แล้วนะครับแต่เวลาที่ผ่านมาทำให้ได้คิดอะไรใหม่ๆขึ้นมากที่จะช่วยประเทศชาติจึงขอโอกาสนี้ให้ตน ผมขออนุญาตกลับบ้านอยู่ข้างนอกพอแล้วสิบปีฮะไปมาสิบปีนะฮะ คุณจอมเพชรพดับอีกคนหนึ่งตอนนี้ลี้ภัยอยู่สหรัฐอเมริกาเนี่ยนะครับโพสต์ลง เฟซบุ๊ก นะครับยินดีกับการได้กลับบ้านของคุณจักรภพโดยบอกว่าคุณจักรภพจะไปรายงานตัวที่กองปราบปรามนะครับซึ่งที่กองปราบปรามเองเนี่ยนะฮะผู้สื่อข่าวสำนักข่าวไทยของเราก็ไปเกาะติดสถานการณ์ดังกล่าวนี้นะครับก็คือเมื่อคุณจักรภพลง ถึงสนามบินสุวรรณภูมิเมื่อเช้าเนี่ยตำรวจกองปราบก็เข้าไปควบคุมตัวพาขึ้นรถมาที่กองปราบเลยนะครับตามหมายจับในข้อหาร่วมกันมีอาวุธเครื่องกระสุนและวัตถุระเบิดที่นายทะเบียนไม่สามารถออกใบอนุญาตให้ได้ไว้ในครอบครองโดยผิดกฎหมายแล้วก็เป็นอั้งยี่นะฮะก็นำตัวมาถึงกองปราบโดยเลี่ยงสื่อมวลชนนะครับที่ ติดตามทำข่าวนี้นะครับก่อนจะพาขึ้นลิฟต์ไปที่อาคารจอดรถชั้นสองซึ่งมีทางเชื่อมเข้าสู่อาคารของกองปราบปรามนะครับ ทางทนายความของคุณจักรภพเนี่ยนะครับบอกว่าเจ้าตัวเดินทางมารับทราบข้อกล่าวหาตามหมายจับสองหมายซึ่งคุณจักรภพให้การปฏิเสธทุกข้อกล่าวหาอย่างไรก็ตามเตรียมหลักทรัพย์ไว้ สองถึงสาม แสนบาทมาต่อสู้คดีครับแล้วก็จะเตรียมยื่นขอประกันตัวในชั้นสอบสวนน้องสาวและผู้ช่วยของคุณจักรภพเนี่ยบอกว่าคุณจักรภพเดินทางมาจากนครดูไบสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์โดยบอกว่าอยากกลับมาเพื่อทำประโยชน์ให้กับประเทศชาติมั่นใจว่ากลับมาคราวนี้จะได้รับความยุติธรรมเนื่องจากมีความเชื่อมั่นในรัฐบาลนี้นะฮะเพราะว่าก่อนหน้านี้ที่หลบหนีไปเพราะไม่มั่นใจในรัฐบาลที่มาจากการรัฐประหารก็ถูกออกให้ไป รายงานตัวตามคำสั่งคสช.ท่านก็ไม่ไปรายงานตัวก็หลบออกนอกประเทศไปเลยนะฮะข่าวว่าอยู่เพื่อนบ้านแต่ว่าล่าสุดน้องสาวบอกว่าเดินทางมาจากสหรัฐอาหรับอิมิเรตส์นะครับตอนนี้อยู่ในกระบวนการทางกฎหมายอยู่นะครับกำลังสอบปากคำคุณจักรภพปฏิเสธทุกข้อกล่าวหาจะได้ประกันตัวหรือไม่เดี๋ยวติดตามได้ในทุกช่วงข่าวนะครับแล้วก็เดี๋ยวผมจะมาอัปเดตให้ฟังอีกรอบหนึ่งช่วง สิบสี่นาฬิกาแต่ช่วงนี้เวลาหมดลงแล้วนะครับเดี๋ยว สิบสี่นาฬิกาพบกันใหม่อีกรอบหนึ่งครับมีสถานการณ์อะไรที่ต้องติดตามบ้างผมจะมารายงานให้กับคุณผู้ชมรับชมกันสดๆครับช่วงนี้ผมลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ